สวัสดีครับท่านทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe แล้วก็อยู่กับลุงแมวเช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้นั้นก็จะเป็นการรีวิวสกิลและแนะนำแนวทางในการ Build Mod ของ Warframe ที่ถูกโหวตกันเข้ามามากที่สุดในรอบนี้จากสมาชิกภายในกลุ่ม Warframe Thailand Social Group นั่นเอง โดยที่โพลในรอบนี้นั้นลุงแมวก็ได้ให้ตัวเลือกไว้ทั้งหมด 2 ตัวเลือกด้วยกัน โดยใช้ชื่อ keyword ในแต่ละตัวเลือกว่า น้องมิและน้องอี และผลการโหวตก็มีมติเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับว่าผู้ชนะในรอบนี้นั่นก็คือ น้องอีหรือว่า Ivara นั่นเองยิว ซึ่งสกิลของน้อง Ivara นั้นจะมีอะไรแจ่มๆบ้าง ตามลุงแมวไปดูกันได้ณบัด now เลยครับผม สกิลทั้งหมดของ Ivara นั้น จะเป็นการใช้ลูกธนูพิเศษรูปแบบต่างๆ พร้อมทั้งความสามารถในการลอบสังหารเป้าหมายจากระยะไกล ในการจัดการกับศัตรู ซึ่งจะประกอบไปด้วยสกิล Passive Sentry เป็นความสามารถติดตัวของ Ivara ที่จะทำให้เธอนั้นสามารถรับรู้และสัมผัสได้ถึงศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมี 20 เมตรรอบๆตัวของเธอ โดยจะปรากฏขึ้นมาเป็นจุดสีแดงโชว์ใน minimap นอกจากนี้สกิลดังกล่าวยังสามารถที่จะแสดงผลร่วมกันกับ mod ใบอื่นๆ ที่มีความสามารถแบบเดียวกันได้อีกด้วย สกิลที่ 1 Quiver เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวหนึ่งครั้ง Ivara จะทำการเปลี่ยนรูปแบบของลูกธนูที่จะใช้ออกไป โดยจะสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด 4 รูปแบบ และลูกธนูในแต่ละแบบนั้น ก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งได้แก่ รูปแบบที่ 1 Cloak Arrow เป็นลูกธนูที่เมื่อถูกยิงออกไปแล้ว จะสร้างพื้นที่พรางตัวขึ้นมา ตรงบริเวณที่ลูกธนูตกกระทบในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ Ivara และยูนิตพันธมิตรทุกคนที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว สามารถล่องหนพรางตัวจากสายตาของศัตรูได้ จนกว่าระยะเวลาของสกิลจะหมดลง หรือเคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ดังกล่าวไป โดย Ivara นั้นสามารถที่จะใช้ Cloak Arrow ได้พร้อมกันสูงสุดเพียง 3 อันเท่านั้น รูปแบบที่ 2 Dash Wire Arrow เป็นลูกธนูที่เมื่อถูกยิงออกไปแล้ว จะสร้างเชือกพลังงานขึ้นมาระหว่างจุดที่ยิงออกไป จนถึงจุดที่ลูกธนูตกกระทบอย่างถาวร และเชือกดังกล่าว จะมีความยาวได้สูงสุดอยู่ที่ 100 เมตร ซึ่ง Ivara นั้นสามารถที่จะเดินไต่เชือกดังกล่าวไปมาได้อยู่ตลอดเวลา โดย Ivara นั้นสามารถที่จะใช้ Dash Wire Arrow สร้างเชือกพลังงานขึ้นมาได้พร้อมกันสูงสุดเพียง 4 เส้นเท่านั้น หากมีการใช้สกิลมากกว่า 4 ครั้งขึ้นไป เชือกพลังงานที่ถูกสร้างขึ้นมาเส้นเก่าที่สุดก็จะหายไป รูปแบบที่ 3 Noise Arrow เป็นลูกธนูที่เมื่อถูกยิงออกไปแล้ว จะสร้างคลื่นเสียงความถี่สูงขึ้น ตรงบริเวณที่ลูกธนูตกกระทบในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลให้ศัตรูทุกตัวที่ยังไม่ unalert ที่อยู่ในระยะรัศมีของคลื่นเสียงดังกล่าว ค่อยๆเดินเข้ามารวมกันตรงจุดกึ่งกลางของคลื่นเสียง จนกว่าที่ระยะเวลาของสกิลจะหมดลง หรือเมื่อศัตรูจำนวนดังกล่าวเกิดการ alert ขึ้น รูปแบบที่ 4 Sleep Arrow เป็นลูกธนูที่เมื่อถูกยิงออกไปแล้ว จะทำให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีรอบๆจุดที่ลูกธนูตกกระทบ เกิดการสลบขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยศัตรูจะฟื้นขึ้นมาก็ต่อเมื่อ ระยะเวลาของสกิลหมดลง หรือค่าพลังชีวิตของศัตรูลดต่ำลงกว่า 50% นอกจากนี้ ผลจากการสลบของลูกธนูดังกล่าว ยังทำให้เราสามารถเปิดใช้การโจมตีแบบ finisher ด้วยอาวุธระยะประชิด ใส่ศัตรูจำนวนดังกล่าวได้อีกด้วย โดยการที่จะใช้งานสกิล Quiver นั้น ก็ให้เราทำการเลือกไปที่ลูกธนูที่เราต้องการจะใช้งาน จากนั้นก็ให้กดสกิลดังกล่าวค้างเอาไว้เล็กน้อย และ Ivara ก็จะทำการยิงลูกธนูพิเศษดังกล่าวออกมา โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Quiver นั้นได้แก่ ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของเอฟเฟกต์จากลูกธนูพิเศษทุกชนิด ยกเว้น Dash Y Arrow และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของเอฟเฟกต์จากลูกธนูพิเศษทุกชนิด ยกเว้น Dash Y Arrow สกิลที่ 2 Navigator เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Ivara จะทำการเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมบังคับกระสุน และหลังจากนั้นหาก Ivara มีการใช้งานอาวุธ projectile ใดๆก็ตามโจมตีออกไป กล้องก็จะตัดไปสู่โหมดการบังคับอาวุธหรือกระสุนดังกล่าว ซึ่งกระสุนจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆโดยอัตโนมัติ แต่เราสามารถที่จะบังคับทิศทางของกระสุนเองได้อย่างอิสระ ด้วยการหมุนมุมกล้องไปมา นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะเร่งความเร็วของกระสุนได้ ด้วยการกดคลิกซ้ายค้างไว้ หรือลดความเร็วลงได้ด้วยการกดคลิกขวาค้างไว้ ซึ่งในทุกๆวินาทีที่เรามีการบังคับกระสุนอยู่นั้น พลังโจมตีของกระสุนดังกล่าว ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวินาที จนไปถึงจุดสูงสุดของสกิล โดยจะโชว์เป็นตัวเลขแสดงถึงตัวคูณค่าพลังโจมตีขณะนั้นบอกไว้ บนสกิลที่มุมล่างขวาของจอ และในระหว่างที่ Ivara กำลังบังคับกระสุนอยู่นั้น เธอก็จะสูญเสียค่า Energy เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ในทุกๆวินาทีอีกด้วยเช่นกัน โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Navigator นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อตัวคูณค่าพลังโจมตีสูงสุดของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อความไวในการเพิ่มขึ้นของตัวคูณค่าพลังโจมตี และอัตราการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของสกิล สกิลที่ 3 Prowl เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Ivara จะทำการเข้าสู่สภาวะล่องหน เพื่ออำพรางตัวเองจากสายตาของศัตรูในทันที โดยในระหว่างที่ Ivara กำลังล่องหนอยู่นั้น เธอจะได้รับค่าโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น จากการโจมตีใส่หัวของศัตรู และยังสามารถที่จะขโมยไอเทมจากศัตรู ที่อยู่ในระยะรัศมีของสกิลได้อีกด้วย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่ Ivara นั้นจะเคลื่อนไหวได้ช้าลงเมื่ออยู่ในโหมดดังกล่าว และจะสูญเสียค่า Energy ลงเรื่อยๆ เป็นจำนวนหนึ่งในทุกๆวินาที และทุกๆการกระทำ เช่น เดิน โจมตีด้วยอาวุธระยะประชิด หรือได้รับความเสียหายเป็นต้น ซึ่งเราสามารถที่จะทำการยกเลิกสกิลได้ด้วยการกดใช้งานสกิลดังกล่าวซ้ำอีกครั้ง หรือทำการเคลื่อนที่ไวๆ เช่น การวิ่ง การสไลด์ Bullet Jump หรือการใช้อาวุธปืนที่มีเสียงดังโจมตีออกไป แต่หากสกิล Prowl กำลังทำงานอยู่ในขณะที่ Ivara กำลังยืนอยู่บนเส้นเชือกพลังงานจากสกิล Dash Wild Arrow การวิ่งและการสไลด์ก็จะยังคงสามารถทำได้ตามปกติ โดยที่เราจะไม่สูญเสียสถานะพลังตัวจากสกิลดังกล่าวไป โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Prowl นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อตัวคูณค่าพลังโจมตีของสกิลในการโจมตีใส่หัวของศัตรู และโอกาสสำเร็จในการขโมยไอเทมจากศัตรู ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างในการขโมยไอเทมจากศัตรู และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการขโมยไอเทมจากศัตรู และอัตราการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของสกิล สกิลที่ 4 Artemis Bow เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Ivara จะทำการเรียกธนูแห่ง Artemis ออกมา เพื่อใช้จัดการกับศัตรู โดยเมื่อเราทำการยิงธนูแห่ง Artemis ออกไป ลูกธนูจะพุ่งตรงกระจายออกไปในแนวตั้งเป็นจำนวน 7 ดอก แต่หากเราทำการชาร์จการโจมตี ลูกธนูที่พุ่งออกไปก็จะกระจายตัวในแนวนอนแทน แต่จะไม่ได้รับโบนัส damage พิเศษใดๆเพิ่มเติม ซึ่งในระหว่างที่ Ivara กำลังเปิดใช้งานสกิล Artemis Bow อยู่นั้น เธอจะสูญเสียค่า Energy ลงไปจำนวนหนึ่ง ต่อการยิงลูกธนูออกไปหนึ่งครั้ง และหากกดใช้งานสกิลดังกล่าวซ้ำอีกครั้ง ก็จะเป็นการยกเลิกสกิล โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Artemis Bow นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อค่าพลังโจมตีของธนูแห่ง Artemis นอกจากนี้ mod ที่อยู่ในอาวุธปืนหลักบางใบ ก็ยังส่งผลต่อพลังโจมตี และความสามารถอื่นๆของธนูแห่ง Artemis ด้วยเช่นกัน และต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแนวทางในการจัด mod ของน้อง Ivara สไตล์ลุงแมวกันแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง โดยลุงแมวจะขอเรียก build นี้สั้นๆว่า Arrow Shower โดยมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับผม เริ่มจากใบแรกเลยนะครับ ที่ช่องออร่าลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Corrosive Projection นะครับ เพื่อลดเกราะของศัตรูลง 30% ตามมาด้วย mod ที่เพิ่มค่า Power Strength อย่าง mod Intensify Transcend Fortitude Power Drift แล้วก็ Energy Conversion นะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้แก่สกิล Artemis Bow ซึ่งสำหรับ mod Energy Conversion เนี่ย เราจะต้องไปเก็บ Energy Orb ก่อนที่จะใช้งานสกิล Artemis Bow ด้วยนะครับ mod ใบนี้เนี่ยมันถึงจะแสดงผล ซึ่งไอ้ค่า Power Strength 50%ที่ได้รับจาก mod เนี่ย มันก็จะติดกับสกิล Artemis Bow ไปอย่างถาวร จนกว่าสกิลจะถูกยกเลิกกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น mod Streamline บวกกับ Fleeting Expertise ที่ rank 4 เพื่อทำให้ค่า Power Efficiency เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 175%จะได้ประหยัดค่า Energy ต่อการใช้สกิลในแต่ละครั้ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับค่า Energy ที่ต้องใช้ในการยิงธนู Artemis Bow ออกไปในแต่ละครั้งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกิน Energy อย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น mod Constitution บวกกับ Prime Continuity นะครับ เพื่อชดเชยให้กับค่า Power Duration ที่สูญเสียไปให้กลับมาเกิน 100%ซึ่งก็จะช่วยทำให้อัตราการใช้ค่า Energy ต่อวินาทีของ Skill Prowl ลดลงไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดอีกด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็สำหรับใบสุดท้ายลุงแมวเลือกใช้เป็น mod Redirection นะครับ เพื่อเพิ่มความถึกให้กับน้อง Ivara ของเราสักเล็กน้อยนะครับ จะได้ไม่โดนศัตรูสกิดทีเดียวตาย หรือว่าใครจะใช้เป็น mod Vitality ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย และในส่วนต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือ mod ที่อยู่ในอาวุธปืนหลักนะครับ ที่จะช่วยส่งผลต่อความรุนแรง แล้วก็ความสามารถพิเศษต่างๆของสกิล Artemis Bow ซึ่ง mod ที่ลุงแมวเลือกใส่ก็จะมีตามนี้ครับผม เริ่มจาก 2 ใบแรกนะครับ mod Serration กับ Heavy Caliber นะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้กับลูกธนูของเรา ตามมาด้วย mod Split Chamber เพื่อทำให้ลูกธนูของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงออกไปได้สูงสุดถึงครั้งละ 14 ดอก ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น mod Vital Sense บวกกับ Point Strike เพื่อเพิ่มค่า Critical Chance นะครับ แล้วก็ Critical Damage ให้แก่ลูกธนู เนื่องจากว่าค่า Critical พื้นฐานของธนู Artemis เนี่ยสูงถึงตั้ง 25%เนี่ย ตามมาด้วย mod โจมตีธาตุ2ใบ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับว่าใครจะผสมออกมาเป็นธาตุอะไร หรืออาจจะใช้เป็น mod โจมตีธาตุ 60% status 60% 2ใบรวมกันก็ได้ เพราะว่าไอ้เจ้าค่า status พื้นฐานของธนู Artemis เนี่ยสูงถึง 20%เลยนะครับผม ซึ่งถ้าเราใส่ไป 2 ใบ โอกาสในการติดสถานะก็จะสูงถึง 44%ต่อนัดเลยทีเดียว แต่ว่าความแรงของลูกธนูเนี่ยก็อาจจะต้องลดลงไปตามสัดส่วนของพลังโจมตีที่หายไปด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็สำหรับใบสุดท้ายลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Trade นะครับ เพื่อเพิ่ม fire rate เล็กน้อยทำให้เราสามารถที่จะทำการชาร์จโจมตีได้ไวขึ้น และสิ่งที่ได้ควบคู่กันมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ Punch Through 1.2 เมตรนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ลูกธนูที่ถูกยิงออกไปของเราสามารถเจาะทะลุทะลวงพื้นผิวได้ถึง 1.2 เมตร นั่นแปลว่าต่อให้ศัตรูหลบอยู่หลังกำแพงหรือว่าเรียงแถวกันเข้ามาในตอนลึกเนี่ย พอเวลาที่เรายิงลูกธนูออกไปแล้ว ยังไงก็โดนทั่วถึงกันอย่างแน่นอนครับผม ส่วนสำหรับวิธีการเล่นน้อง Ivara build นี้ของลุงแมวเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องมีการใช้งานสกิล Artemis Bow เป็นหลักในการจัดการกับศัตรู ซึ่งความแรงเนี่ยก็จะสามารถดูได้จากในคลิปเลยนะครับว่ามันแรงแค่ไหน และอีกสกิลต่อมาที่จำเป็นจะต้องใช้เหมือนกันนั่นก็คือสกิล Prowl ที่ลุงแมวจะเอาไว้กดใช้งานอย่างคับขันนะครับเพื่อที่จะหลบหลีกจากศัตรูในกรณีที่มันตะลุมบอลกันเข้ามาเยอะเกินนะครับกว่าที่เราจะรับมือได้ทัน แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปลุยพวกศัตรูเลเวลต่ำๆที่ไม่เกินหลักร้อยลุงแมวก็แทบจะไม่เคยกดใช้งานสกิลนี้เลยนะ เพราะลำพังแค่เราสาดลูกธนูอาร์เทมิสออกไปไม่กี่ทีแม่งก็ตายห่ากันหมดแล้วไอ้พวกนี้เนี่ย ส่วนสกิลที่เหลืออยู่อย่าง Quiver นะครับ อันนี้ส่วนตัวแล้วลุงแมวก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า build นี้ของเราเนี่ยมีค่า power range อยู่ที่ระดับกลางๆ ก็อาจจะทำให้ลูกธนูพิเศษบางอย่าง เช่น Sleep Arrow เนี่ยมีระยะการแสดงผลไม่กว้างพอนะครับที่จะครอบคลุมพื้นที่ที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีได้ใช้อยู่บ้างก็คงจะเป็นสกิล Cloak Arrow นะครับที่จะเอาไว้ยิงใส่เพื่อนโดยตรง เพื่อทำให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถที่จะหายตัวแล้วก็เคลื่อนที่ไปมาได้ หรือว่าเป็นการ wind walk ให้เพื่อนนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าปัญหาหลักๆของอีเพื่อนของตัวเดียวของเราเนี่ยก็คือแม่งชอบวิ่งไปมากันจังเลย บางทีลุงแมวก็เลยแบบ เรื่องคิงเด้อปะหาไปอะไรปุ๊บแม่งออกมาหาต่อละจัดเงาอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้เกือบลืมไปเลยอีกอย่างหนึ่งสำหรับสกิลสุดท้ายที่เหลืออยู่อย่างสกิล Navigator เนี่ยก็เช่นกันนะครับผม ลุงแมวบอกเลยว่าลุงแมวไม่เคยแตะเลยสำหรับ build นี้กับสกิลนี้เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นสกิลที่โคตรจะกิน Energy ขั้นรุนแรงเลย ถึงแม้ว่าเราจะทำให้ค่า Power Efficiency ของเราเนี่ยสูงถึง 175% แล้วก็ตาม ยิ่ง Max Energy ของเรานะครับ มีอยู่แค่ 200 กว่าๆด้วยแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่พอแน่นอนครับลุงแมวบอกเลย และโดยส่วนตัวอย่างหนึ่งก็คือสกิลนี้แม่งโคตรจะบังคับยากเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครถนัดเล่นเกมแนวบังคับอะไรพวกนี้ก็อาจจะชอบก็ได้นะ แต่สำหรับลุงแมวแล้วก็ขอ bye ดีกว่าจ้า โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Tenno ทุกท่าน bye.